นะครับก็ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ครับผมก็พอดีในส่วนของวีโก้ไทยแลนด์เราจัดครบรอบ 9 ปีนะครับเตะฟุตบอลกระชับมิตรก็วันนี้ท่านนายกมาให้เกียรติมาเปิดงานแล้วก็อวยพรนะครับให้กับทางวีโก้ไทยแลนด์ของเราครับ ครับก็คือของเราเนี่ยก็คือจัดกิจกรรมมารวมกลุ่มกันมาครบรอบ 9 ปีแล้วนะครับวันนี้ก็เลยมาเตะฟุตซอลเพื่อกระชับความสัมพันธ์นะครับก็อยากให้ท่านนายกอวยพร ในกลุ่มของเราครับว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเพื่อสังคมต่อไปอีกครับ
ก็ขอแสดงความยินดีนะคะขอชื่นชมด้วยกับทีมบริหารนะคะของ
วีโก้ไทยแลนด์ครับ
วีโก้ไทยแลนด์นะคะซึ่งวันนี้ได้จัดการแข่งขันเป็น ครบรอบ 9 ปี นะคะซึ่งนำให้กับพวกเรานักกีฬากีฬาทุกคนลูกหลานเยาวชน ทุกรุ่นทุกวัยมีจิตใจเข้มแข็งและได้เล่นกีฬานะคะเล่นกีฬานี้ จะเป็นกีฬาฟุตซอล
ซอครับ
กีฬาทุกกีฬานะคะเป็นสิ่งที่ให้เรารู้แพ้รู้ชนะรู้ให้อภัย และก็ทำให้จิตใจเรานี้ มีจิตใจโออ้อมอารีและเข้มแข็งและก็ ให้อภัย จะเป็นกิจการอะไรที่ไหนที่มีปัญหาอะไรเราก็แก้ไขปัญหาได้ดีเราให้อภัยกับทุกอย่างเมตตา จิตใจโออ้อมอารีที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะและท้ายที่สุดก็คือให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีความสุขกายสุขใจด้วย เราได้เล่นกีฬาทุกครั้งเราจะสบายอกสบายใจ เราเคยเล่นกีฬาแล้วถ้าเราไม่ได้ไป เราคงห่วงใจอยากไปแต่ มีภารกิจนี่แหละคือนักกีฬานะคะตัวฉันเองหรือนายกเองก็ได้ดูแลเรื่องกีฬานี้ให้กับจังหวัดเรากับการศึกษาการกีฬา นะคะ ทุกๆเพศทุกวัยจะเป็นกีฬา หลายกีฬามากที่อบจ.จัดนะคะแต่ก็ต้องขอชื่นชมน้องๆทุกคน นะคะที่จะเป็นผู้บริหารที่ดีในอนาคตต่อไปและนักกีฬาทุกคนนะคะเราก็มีกีฬา ฟุตบอลอยุธยา FC เป็นหลักของจังหวัดเราแต่ตอนนี้ให้ทุกคนให้กำลังใจอยุธยา FC ให้เข้มแข็งขึ้นนะคะ ก็มีทุกอย่างเราให้ทุกอย่างให้กำลังใจให้บททุกอย่าง ก็พยายามเป็นชื่อเสียงของอยุธยาเราน้องๆทุกคนก็จะนำ สิ่งที่ดีให้กับชื่อเสียงจังหวัดอยุธยาเราอีกด้วย ก็ขอให้การกิจการ ของบริษัท
เป็นวีโก้ไทยแลนด์
วีโก้ไทยแลนด์นะคะ ทีมงานทุกคนเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีสุขภาพพันไวยสุขแข็งแรง และขอให้ดำเนินงานเช่นนี้ต่อไป จนไปถึงครั้งที่ หลายๆสิบอย่างนั้นนะคะค่ะขอให้โชคดีมีความสุขแข็งแรงทุกคนและกิจการค้าหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารวยๆเฮงทุกคนด้วยนะคะขอมีความสุขมากค่ะขอเปิดงานนะคะวีโก้ไทยแลนด์ยูซอวันนี้ครั้งที่9ให้ ประสบสมวัตถุประสงค์ทุกประการโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณท่านนายกครับตอนนี้ก็ขอตัวแทนนะครับตัวแทนอาจารย์ทุกท่านครับรับมอบอุปกรณ์ด้านนี้เลยครับขอเรียนเชิญท่านนายกสักครู่ครับ ครับขอตัวแทนรับมอบอุปกรณ์กีฬาครับป้ายครับ
ป้ายอยู่นี่ครับ
ครับโรงเรียนวัดพุทธไทยสวรรค์ก่อนเลยครับ ครับถ้ายังไม่มาขอเชิญตัวแทนรับก่อนเลยครับ โรงเรียนพรพินิจพิทยาคารครับ โรงเรียนวัดจงกลนีครับ โรงเรียนวัดจงกลนีครับ โรงเรียนวัดโพเอ็นครับ
นักเรียนด้วยกัน
โรงเรียนวัดเทพคันธารามครับ โรงเรียนวัดสามเดือนครับ ครับและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านนายกสมทรงพัฒน์เจริญวรกุลด้วยครับ ครับขอบคุณท่านนายกมากครับ ครับผมเชิญโตโยต้าประตูน้ำพระอินทร์เลยครับ
อันนี้ใหม่
กดไลค์ครับกดไลค์นะกดไลค์นะกดไลค์ครับท่าน ขอ love love อีกทีนะครับขอ love love อีกทีนึง เห็นมุมน่ารักน่ารักของท่านนายก
Love love ครับ
ได้ เราไม่ได้เลย โชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะลูก
ขอเสียงปรบมือให้นายกเลยครับ